สิกินไอติมหรือสิกินอีหยัง สิไปซื้อไอติมโรงพยาบาลหรือสิซื้อน้ำโค้กอยู่นี่ สิซื้ออยู่นี่แต่ สิเอาอีหยังเกาะ น้ำอะไรเนี่ย น้ำโค้กเหรอ
เอาบ่แม่นน้ำอันนี้
กินนำแหน่ กินนำแหน่ อีหยังน่
ะ น้ำปี เผ็ดบ่
เผ็ด
กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำบ่
กินโลด บ่กิน
อาจจะบ่กิน
ขี้เดียด
กิน กิน กินให้เยอะ
ๆ บ่กิน บ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะ เด็ดเด้ไว้น้ำเย็น
จะเอาน้ำเย็น เอาน้ำเย็นให้มาดากิน ให้พ่อกินนำแหน่ มาดา พ่อกินนมด้วยเนี่ย เอาชนหน่อยเร็วๆ ชนหน่อย ชน ชน ชนอีกหน่อย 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 เอา เอา เอา
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วแต่ เอา บ่ได้ชนซ้ำ เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน เอา มันคือมีฟองน้ำเย็นไหม ให้พ่อกินก่อน ให้พ่อกินก่อน
พี่กิน
เอา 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 ให้พ่อกินก่อน เอา กินก่อนพ่อแล้ว เทใส่อีกนะ หน่อยหนึ่ง เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน พอแล้ว พอแล้ว พอ พอ ซื้อขนมได้บ่บัดเนี่ย ขาดซ้ำ เงินขาดซ้ำ ซื้อได้อยู่ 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 เอา เอา ซื้อได้อยู่ กินนำแหน่ กินนำแหน่มาดา ให้พ่อกินนำแหน่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่เตะ ไปซื้อร้านใด
ร้านป้า
จักบาท
2 บาท
2 บาทนึงเตะ ทำพิซซ่าให้พ่อกิน น้องมาดา เปิดออกสิ เอ้า มันคือเหลือตอนเดียว <laughs> มันคือเหลือตอนเดียววะ ผู้ใดกินวะ พ่อกินเด้อเนี่ย ต้อง น้องมาดาจะเอาน้ำโค้กให้พ่อกิน เอาเยอะๆ เด้อ เอาเยอะๆ เด้อ พอ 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 มันเหี่ย มันเหี่ย
มาดา มันเหี่ย
มันเหี่ยแล้ว
มาดา
มันเหี่ย พอแล้ว พอแล้ว
กรรไกร
อย่า มันเหี่ยแล้วนะ มันสิเหี่ยถิ่มหมด เอา อย่าเฮ็ด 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 ห้วย โอ้ย มันก็เหี่ยถิ่มหมดต้นแล้ว กินแหน่ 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 กินนำแหน่ ให้พ่อกินนำแหน่ กินนำแหน่ กิน เอา หมดแล้ว กระป๋องเปล่าตัวเนี่ย เอาถิ่ม บ่จ่งไว้ให้พ่อเลย
เอามันไป
เอาถิ่มแล้ว ด่ามันเนี่ย ด่ามันแหม ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว ปู ปู อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเล่นไม้ ปู ปู ด่ามันเนี่ย ปู มันเล่นไม้อีกแล้ว ปู ปู ด่ามันแหม ปู มันเล่นไม้อีกแล้ว